กามาโจบา ขอทักทายคุณเป็นภาษาจอร์เจียนครับ นี่คือการเดินทางในตอนที่ 3 นะครับในประเทศจอร์เจียไปกับผมแนททาวเลอร์และ The Bucket List ครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณไปยังป้อมปราการที่ไม่เคยถูกตีแตกในเมือง Ananuri ครับ จากนั้นมุ่งหน้าสู่เมือง Gori ครับไปพบกับถ้ำที่สรรสร้างด้วยฝีมือมนุษย์สุดอลังการครับ แต่จะสร้างด้วยวัตถุประสงค์อะไรต้องไปติดตามกันครับ แล้วเราจะพาคุณนะครับไปพบกับเรื่องราวของบุรุษคนนี้ครับ นี่คือผู้นำสูงสุดนะครับของสหภาพโซเวียตคนที่ 2 ครับโจเซฟสตาลินครับเขาเกิดที่เมือง Gori ประเทศจอร์เจียเนี่ยแหละครับ จากลูกคนทำรองเท้าก้าวขึ้นสู่ผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียตยังไงต้องไปติดตามครับ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปชิมน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ของจอร์เจียครับ และเป็นสินค้าส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วยุโรปนะครับ โดยเฉพาะรัสเซียด้วยนะครับ ว่าแต่น้ำแร่ที่นี่จะพิเศษกว่าที่อื่นยังไง เดี๋ยวต้องไปดูกันครับ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ เช้าวันใหม่ในคาสเบกี้นะครับเราตื่นมาด้วยความสดใสครับด้วยวิวที่สวยงามของเทือกเขาคอเคซัสนะครับ ตอนนี้เราได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับสู่เมือง Ananuri ครับเมืองนี้จะมีอะไรให้ชมไปติดตามกันได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ Ananuri นะครับ Fortress ครับหรือว่าป้อมปราการ Ananuri นั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมืองครับที่เราพาคุณมาเที่ยวกันนะฮะทางเดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นช่องตรงนั้นไหมฮะช่องเนี้ยมันก็จะเป็นช่องเอาไว้ยิงเกาทันนะฮะเวลาที่ ข้าศึกบุกเข้ามานะครับแล้วเขาบอกว่าป้อมที่นี่เนี่ยไม่เคยโดนตีแตกเลยนะครับเหตุผลเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ป้อม Ananuri กันนะฮะนี่ ในนี้ก็จะมีโบสถ์เหมือนเดิมนะฮะ โอ้สวยครับ เขาบอกว่ามันมีทางลับด้วยนะที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ปุ๊บทางนี้หรือเปล่าทางลับ พวกป้อมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเวลาเขามาบุกเนี่ย เขาก็จะล้อมครับล้อมไปเรื่อยๆนะครับให้อดอาหารนะครับแต่ที่นี่เนี่ยล้อมเท่าไหร่ก็ตีไม่แตกครับเพราะว่าเขามีทางลับอยู่นะฮะทางลับอยู่ตรงไหนทางลับอยู่ตรงนี้ครับ ในการลำเลียงเสบียงอาหารและน้ำนะครับ เข้ามาในนี้นะฮะ นี่ครับน้ำมาจากไหนน้ำมาจากนี้ฮะจะมี อ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการป้องกันที่ดีมากๆเลยฮะ มองไปเห็นข้าศึกได้ดีเลยนะฮะดูดิ ทัศนวิสัยดีมากเลยนะครับ
ป้อมปราการ Ananuri นะครับด้านในเนี่ยจะมีโบสถ์ถึง 2 หลังครับ หลังแรกคือโบสถ์เก่าแก่แห่งพระแม่มาเรียบริสุทธิ์ครับหรือว่า The Honor Church of the Virgin ครับเป็นที่ฝังศพเหล่าเดยุคนะครับของอารากาวีอยู่นะครับส่วนอีกโบสถ์หนึ่งนะครับเป็นโบสถ์ยิ่งใหญ่แห่งอัสสัมชัญครับซึ่งป้อม Ananuri เนี่ยนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 16 ครับโดยทำหน้าที่เป็นป้อมปราการนะครับและก็ปราสาทของราชวงศ์ผู้ปกครองที่มีชื่อสายมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 แล้วด้วยแหละครับ
สาเหตุที่เมืองนี้เนี่ยครับมีชื่อว่า Ananuri นะฮะเพราะว่ามีหญิงคนหนึ่งครับชื่อว่าอันนานะครับเขาโดน ข้าศึกเนี่ยจับตัวไปนะครับแล้วก็เค้นความลับต่างๆนะฮะอันนาเนี่ยโดนทรมานครับ แต่โดนทรมานเท่าไหร่นะฮะเธอก็ไม่บอกความลับนะครับว่าทางลับของป้อมแห่งนี้อยู่ที่ไหนนะครับ สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตนะครับก็เลยได้รับเกียรตินะครับในการนำชื่อเธอนะครับมาตั้งเป็นชื่อเมืองครับ นี่คือเมือง Ananuri นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้ค้นหากันอีกครับที่จอร์เจีย ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่เมือง Gori ครับ ออกมานอกเมืองนิดหน่อยนะฮะก็จะพบกับที่นี่เลยครับเป็นสถานที่โบราณของเขานะครับนี่คือถ้ำ อุปลิซิเค เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันนะว่าเป็นยังไง สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็น สถานที่ที่เขาเป็นเส้นทางส่งสินค้าจากอินเดียนะครับไปยังทะเลตะวันตกครับ นี่โหใหญ่ ใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราเดิน เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับ ถ้ำนะฮะที่เจาะเป็นรูนะครับแล้วก็ มีที่อยู่อาศัยด้านในด้วย วิธีการเดินชมก็คือต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีทางไป2ทางฮะ เดี๋ยวเราไปตามทางคนส่วนใหญ่แล้วกันนะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Main Gate Square ฮะ ประตูทางเข้าหลักนะครับขึ้นไปค่อนข้างสูงเลยฮะ ด้านบนเหมือนจะมีโบสถ์นะครับ โอเค เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ สูงเหมือนกันนะ พื้นมันก็จะเป็นปุ่มๆปั๊มๆอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะ ตอนนี้คนไทยเริ่มฮิตแล้วครับคนไทยมาเยอะมาก โอเค เริ่มจุดแรกนะฮะโอ้ landscape อย่างสวยอ่ะโอ้สวยมาก เดี๋ยวผมให้ดู landscape อย่างสวยอ่ะ ลมแรงมากครับคุณผู้ชมครับ Three Wall Temple นะฮะ Three Wall Temple ว่ามีอะไรบ้าง นี่ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับเป็นโถงถ้ำนะฮะเป็นการเจาะโดยมนุษย์เนี่ยแหละครับ เขาเชื่อกันว่านะฮะน่าจะเป็น สมัยก่อนที่ศาสนาคริสต์ยังไม่เป็นที่แพร่หลายครับเขาก็จะมา อยู่ที่นี่กันนะครับก็จะมีแหล่งน้ำนะครับ มีมานานแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่สมัยอาณาจักรไอบีเรียแล้วครับ นี่นะฮะ ด้านบนก็จะมีอีกนะครับด้านบนก็จะเป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ นะครับ อุปลิสเคนะครับ ถ้ำนี้ มีหลายห้อง มากๆเลยนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะเพราะว่ามีเวลาแค่40 นาทีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่บ้านของโจเซฟสตาลินกันก่อนนะครับ สำหรับโจเซฟสตาลินเนี่ยก็จะเป็นคนที่เกิด ในเมือง Gori เนี่ยแหละครับหลายๆคนเข้าใจว่าเขาเป็นคนรัสเซียนะครับแต่จริงๆเขาเป็นคนจอร์เจียนี่แหละนะฮะแล้วได้เป็นคนที่ขึ้นไปเป็นผู้นำสูงสุดนะครับของสหภาพโซเวียตนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของถ้ำอับลิซิเคนะครับ สวยงามมากๆเลยนะอย่าลืมมาครับนี่คือ Bucket List ของคุณครับที่จอร์เจียฮะ
บางก็ว่าสตาลินนะครับเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับทำให้สหภาพโซเวียตกลายเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับบางก็ว่าเขาเป็นทรราชที่บ้าอำนาจนะครับเขาเสียชีวิตนะครับในวันที่ 5 มีนาคมปี 1952 ครับด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกขณะเถียงกับครุสซอฟนะครับและในงานศพของเขานะครับมีคนเหยียบกันตายถึง 3,000 คนครับและต่อมานะครับครุสซอฟได้ผ่อนคลายความเข้มงวดของสตาลินลงนะครับและประณามความโหดร้ายของเจ้านายเก่าอีกด้วยครับ
และนี่ก็คือส่วนของบ้านสตาลินนะครับสมัยที่เขายังอยู่ที่เมือง Gori นะครับเขายกมาทั้งหลังแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม มีห้องใต้ดินนะครับก็คือในอดีตเนี่ยเขาเป็นคนจนๆเนี่ยแหละครับพ่อทำรองเท้านะฮะ สังเกตได้หลายๆคนเลยครับผู้ยิ่งใหญ่ใน อดีตเนี่ยมาจากคนรากหญ้าทั้งนั้นนะฮะ เห็นในพิพิธภัณฑ์สตาลินกันแล้วนะครับแล้วก็เห็นบ้านของสตาลินกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถไฟครับที่เวลาเขาเดินทางไปไหนเนี่ยเขาจะใช้รถไฟ เป็นพาหนะหลักนะครับในการเดินทางไปเมืองต่างๆนะครับและสตาลินก็จะเป็นคนที่สร้างรถไฟในรัสเซียนะครับสร้างรถไฟใต้ดินแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้กันแบบในราคาถูกด้วยนะฮะ exclusive มากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูรถไฟกันนะครับว่าสตาลินเขาเดินทางกันยังไงฮะเขาเป็นคนกลัวเครื่องบินครับเขาก็เลยนั่งรถไฟตลอด คล้ายๆเดนิสเบิร์กแคมป์เลยกลัวเครื่องบิน โอเคเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเรามาดูรถไฟสตาลินกันนะฮะ ห้องครัวนะครับ ห้องเสบียงนะฮะห้องเสบียงมันจะมืดๆหน่อยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนองครักษ์ครับองครักษ์พิทักษ์สตาลิน ห้องนอนนะฮะมีเตียง2ชั้นนะครับ นี่ก็ห้องนอนนะครับ นี่ห้องอาบน้ำนะครับนี่ก็ห้อง ทำงานนะห้องทำงาน โอเค ห้องประชุม โอเคนะครับและนี่ก็คือรถไฟของสตาลินนะฮะ ที่เราพามาดูกัน ก็จะมีห้องนอนห้องน้ำห้องทำงานนะครับแล้วก็ห้องประชุมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของพิพิธภัณฑ์สตาลินนะครับที่เมือง Gori ประเทศจอร์เจียครับและตอนนี้นะครับเรามาถึงที่เมือง Borjomi แล้วนะครับเป็นเมืองที่เขามีชื่อเสียงด้านน้ำพุร้อนน้ำแร่นะครับ น้ำแร่นะครับที่ มีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็น้ำแร่ที่นี่ยี่ห้อชื่อเดียวกับชื่อเมืองเลยครับ Borjomi นะครับซึ่งน้ำแร่ที่นี่เนี่ย ดังกว่าที่เช็คอีกนะครับผมเคยไปที่เช็คแล้วนะครับก็ อร่อยดีครับแต่มีกลิ่นนิดนึงนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปชิมกันนะ เขาบอกว่าน้ำแร่ที่นี่นะครับลงไปใต้ดินประมาณ 8-10 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ดูดขึ้นมานะฮะมีแร่ธาตุต่างๆเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะฮะว่าน้ำแร่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศของที่นี่นะครับก็สบายๆฮะเป็นเมืองที่อยู่ริมน้ำนะครับตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สวนนะครับสวน Borjomi นะฮะ แดดแยงตาลืมเอาแว่นกันแดดลงมา เข้ามาแล้วเรียบร้อยฮะนี่ตั๋วฮะ ที่นี่ฮะไม่เคยตรวจตั๋วครับ ก็ มีพอเป็นพิธีมั้ง <laughs> ผมไม่เคยเห็นเขาตรวจตั๋วเลยตอนนี้ก็เข้ามาที่สวน Borjomi แล้วนะครับ ที่นี่มีจุดเด่นก็คือโดมสีเขียวนะที่อยู่กลางสวนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาลองชิมกันดูครับ น้ำวิเศษน้ำวิเศษ เห็นถุยกันเป็นแถบเลยฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองกินดู กินเหมือนสนิมกับกำมะถันผสมกันนะครับ
เหมือนโซดา อันนี้มันไม่ใช่
ยังไม่รู้เรื่องขออีกคำ มีกลิ่นเฉพาะตัวมากครับมีความเป็นกำมะถันนะครับแล้วมีความเค็มด้วยนะฮะน้ำที่นี่ โอเคฮะ ก็น่าจะดีต่อสุขภาพแหละครับ แต่มันไม่ดีต่อใจเท่านั้นเอง
ดีสุขภาพ
อามกินยัง
กินไหม อร่อยไหม
อร่อยพี่ชอบกินเค็ม ขออีกที
เดี๋ยว
ไม่ไหวไม่ไหว ดีต่อสุขภาพครับแต่ไม่ดีต่อใจแน่นอน ไหนๆมาก็ต้องลองชิมนะครับต้องลองชิมไหนๆมาก็ต้องลองชิม ฮะ คือผมว่าที่เช็คนี้รสชาติแย่แล้วนะครับที่นี่ก็ ทานยากกว่าเยอะฮะโอเค นี่คือ Borjomi ครับ เมืองน้ำแร่ชื่อดังนะครับที่มีให้เราได้ชิมกันด้วยนะครับใครอยากจะกรอกไปฝากคนที่บ้านก็กรอกไปได้เลยนะครับ เราอาจจะยังไม่ชินก็ได้นะฮะถ้ากินไปกินไปอาจจะอร่อยก็ได้นะ <laughs> ข้อมูลนี้อีกนิดนึงนะครับสำหรับน้ำแร่ที่นี่ครับมันจะอยู่ลึกลงไปนะครับประมาณ 8-10 กิโลเมตรนะครับเวลาดูดขึ้นมาเนี่ยมันจะผ่านชั้นดินขึ้นมาต่างๆนะครับทำให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ 38-41 องศานะครับก็อุ่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่มาแล้วหนาวๆเนี่ยก็สามารถเอามาล้างมือล้างอะไรได้เหมือนกันนะฮะ น้ำอุ่นเลยฮะตลาดสำคัญนะครับของน้ำแร่ Borjomi ที่นี่นะครับก็จะส่งไปที่รัสเซียนั่นเองครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาก่อนนะครับแล้วก็รัสเซียเขาชอบกินวอดก้าครับเขาก็กินกับวอดก้านะฮะ ด้านบนก็จะมีกระเช้านะครับขึ้นไป อีกทีหนึ่งนะฮะแต่เราเวลาไม่มีครับเราก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะ
และทั้งหมดนี้นะครับคือการเดินทางของ The Bucket List ที่จอร์เจียในวันนี้ครับ ก็หวังว่าจะมีที่ที่คุณชอบนะครับ แล้วก็อยากจะมาตามรอยเรานะฮะ ขอบคุณ Big World Holiday ครับ แล้วก็โครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมินะครับที่ไปกับเราทุกที่ครับ จอร์เจียยังมีอะไรให้คุณค้นหาอีกเยอะครับ ตามต่อสัปดาห์หน้าครับ